PRADA ประกาศถอดคิมซูยอนออกจากตำแหน่ง BA แบรนด์ดังทั่วโลกปลดอีกเพียบวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรณีที่ Go MEDALIST ต้นสังกัดของคิมซูยอน คิมซอฮุน ออกแถลงการระบุว่าเราขอชี้แจงเกี่ยวกับคอนเทนต์ล่าสุดที่พาดพิงถึงคิมซูยอนซึ่งออกอากาศทางช่อง YouTube Hover Lab Go MEDALIST จะชี้แจงข้อเท็จจริงและตอบโต้ข่าวลือที่ปราศจากความจริงเหล่านั้นด้วยข้อเท็จจริงที่ชัดเจนและมีเหตุผลในโดยวันนี้ต้นสังกัดได้ออกแถลงการเร่งด่วนในวันนี้ว่าโดยระบุว่าตอนแรกจะแถลงสัปดาห์หน้าแต่ตอนนี้สภาพจิตใจของคิมซูยอนไม่เป็นปกติเพราะถูกสังคมประณามว่าเป็นต้นเหตุการเสียชีวิตคิมแซนทางค่ายจึงต้องออกมาแถลงเร่งด่วนในบางประเด็น อ่านข่าวที่ค่ายแถลงด่วนคิมซูยอนรับคบกับคิมแซนจริงเป็นช่วงที่บรรลุนิติภาวะและหลังจากที่พระเอกค่าตัวอันดับหนึ่งในเกาหลีใต้คิมซูยอนตกเป็นข่าวในด้านลบนั้นชาวเกาหลีใต้ชาวรวมถึงชาวไทยเรียกร้องให้แบรนด์ต่างๆทั่วโลกที่มีคิมซูยอนเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ออกมาประกาศยกเลิกสัญญาซึ่งพบว่าตอนนี้คิมซูยอนเป็นพรีเซนเตอร์ดังๆถึง สิบแปด แบรนด์แม้บางเจ้าออกมาแสดงจุดยืนแล้วแต่สินค้าบางแบรนด์ยังคงรอความคืบหน้าล่าสุดพบว่าแฟชั่นแบรนด์หรูสัญชาติอิตาลี PRADA PRADA ได้ออกมาประกาศถอดคิมซูยอนออกจากการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์แล้วโดยระบุว่าเราขอแจ้งให้ทราบว่าเราได้ตัดสินใจยุติความร่วมมือกับนักแสดงคิมซูยอนตามข้อตกลงร่วมกันโดยคำนึงถึงความร้ายแรงของปัญหาซึ่งสัญญาได้สิ้นสุดลงแล้วโดยการที่เลือกเขาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ PRADA ให้เหตุผลว่าคิมซูยอนเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในเกาหลีและเมื่อไม่นานมานี้เขาก็ได้ครองใจผู้ชมทั่วโลกด้วยผลงานละครอย่างเช่น Queen of Tears ซึ่งพบว่าคิมซูยอนเข้ารับตำแหน่ง Ambassador ของ PRADA เมื่อช่วงเดือนธันวาคมในปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนจะถูกยกเลิกสัญญาหลังผ่านไปเพียง สาม เดือนเท่านั้นขณะที่แบรนด์ดังอื่นๆทั่วโลกนั้นก็เริ่มปลดคิมซูยอนออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์พร้อมทั้งปลดพระเอกดังออกจากทั้งแพลตฟอร์มต่างๆในโซเชียลและตามป้ายโฆษณาทั่วโลกแล้วอาทิเช่นร้านเบเกอรี่ชื่อดัง ทัส แอล อี เอส จัวได้ลบโฆษณาของคิมซูยอนออกจากโซเชียลมีเดียทั้งหมด Home Plus ก็ได้ลบโฆษณาของคิมซูยอนออกจากหน้าแอปพลิเคชันมือถือด้วยเช่นกัน เค สอง Korea แบรนด์เสื้อผ้า athleisure ชื่อดังก็ได้ถอดภาพโฆษณาของคิมซูยอนออกจากเว็บไซต์ทาง